ครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ยินดีต้อนรับกับโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ช่องพยากรณ์นะครับ คลิปนี้อยากจะพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะครับ โกโก้พ่อมดน้อยก็ราศีสิงห์นะครับลัคนาสิงห์ด้วย ผมจะมีไพ่อยู่สองชุดนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เรามาดูกันว่า ท่านที่เกิดเดือนสิงหาคม หรือราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักแล้วก็เดือนแห่งวันมาฆบูชานะครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเรา ดวงชะตาของท่านราศีสิงห์หรือผมเองนะ จะเป็นอย่างไรนะครับ ในไพ่ตัวเลขนี้อธิษฐานไพ่พยากรณ์ ดวงดีมีโชคขอให้ได้ไพ่เอ็ดแดงหรือสิบแดงเอ็ดก็คือตัว A นะครับ ตัว A สีแดงนะ ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำดูตามไพ่ทักตามไพ่เสี่ยงทาย กราบขอบพระคุณอย่างงามๆนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้มีพระคุณทั้งหลายที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยากเจอพ่อมดน้อยนะครับ กลับมาแล้วโกโก้พ่อมดน้อยกลับมาแล้ว ครึ่งผีครึ่งคนนะครับ เพิ่มเติมคือความสดใสนะคะ สวัสดีปีหกแปดนี้นะครับ ดวงดีมีโชค คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหาคม ก็ขอให้ได้ไพ่เอ็ดแดงหรือสิบแดงนะ ดวงไม่ดีมีข้อติดขัดไพ่ยังไงขึ้นเอ็ดดำหรือสิบดำ one two three four ห้า แล้วก็หกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นแค่ไพ่เสี่ยงทายนะครับ ดวงดีมีโชคก็ขอให้ได้เอ็ดแดงหรือสิบแดง ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัด ไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำดูตามไพ่ทักตามไพ่เสี่ยงทาย อันไหนดีๆพลังงานดีๆขอก็ขอให้เกิดกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกกดติดตามเป็นพลังงานดีๆ เป็นกำลังใจดีๆมากสำหรับโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ดวงดีมีโชคขอให้ได้เอ็ดแดงหรือสิบแดง แปดดำระวังปากคำพูดดาราหูดับเอกสารสัญญาปากวาจา ให้พูดจาที่เป็นปิยวาจาหรือพูดจาที่ดีนะครับ การพูดจาที่ดีพูดจาที่เป็นมงคล การสวดมนต์ก็เป็นวาจาที่ดีนะครับ หรือระวังสุขภาพนะ เลขแปดก็คือท้องลำไส้อาจจะไม่ค่อยดีกินข้าวตรงเวลาหน่อยนะ เอกสารสัญญาบางอย่างอาจจะเลื่อนติดขัดคาดเคลื่อนอยู่ก็ได้นะครับ แปดดำเก้าดำ มีใคร ถ้าเป็นเรื่องที่นามธรรมหรือสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือปากวาจาติดค้างเบื้องบนหรือเปล่า ผมก็ติดค้างเบื้องบนอยู่นะ มี มีกรณีของ ญาติธรรมคุณแม่อยู่สองสามท่านที่มีความสำเร็จแล้ว ผมว่าถ้ามีความสำเร็จแล้วผมจะไปแก้บนที่พระธาตุดอยคำที่หลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทราด้วย มูลค่าก็หลายสิบล้านนะครับ เป็น แต่ว่ายังไม่ได้ไปภารกิจเยอะเราก็ติดวาจาเบื้องบนใครเป็นเหมือนผมไหมราศีสิงห์นะก็ติดค้างวาจาก็ว่าจะไปกราบไปถวายไปขอพรเพราะว่าถ้าสำเร็จนะถ้าผม อธิษฐานช่วยหลายๆเคสกรณีที่ผมดูแลอยู่ ก็มีความสำเร็จจริงๆมีความสำเร็จแล้วนะคะมีความสำเร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปถวายไปแก้บนเลย เลขสี่คือดาวพุธดาวเจรจาคำพูดการติดต่อสื่อสารดวงดีมีโชคเอแดงสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอดำสิบดำรู้ตัวอยู่นะครับว่าติดค้างติดขัดเบื้องบนระวังคำพูดนะครับนิดๆหน่อยๆก็ได้ อาจจะส่งผลดูแลเรื่องเอกสารดีๆนะเดือนนี้ก็ต้องทำเอกสารบางสิ่งบางอย่างแล้วก็วาจาถ้าเราเป็นคนที่พูดดีวาจาดีก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับดวงดีมีโชคเอแดงสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอดำสิบดำพลังงานการพูดการติดขัด ก็จะหมดลงภายในครึ่งเดือนแรกนะครับหลังจากนั้นจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการจร เจ็ดก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เกี่ยวกับรถพาหนะก็ได้นะครับหนึ่งหกสามสามโกโก้พ่อมดน้อยหนึ่งหกสามสามเคยไปทำภารกิจบางอย่างก็ออกตรงๆเลยนะหกสามสามไม่ได้ที่ออกเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ออกนะครับออกอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับจะมีเกณฑ์ครึ่งเดือนหลังท่านจะได้เดินทางไกลเดินทางบ่อยและในส่วนตัวผมเองก็มีเกณฑ์ที่ได้ได้เดินทางจรไป จากเมืองลับแลไปสระบุรีไปตรงนั้นตรงนี้ หลายที่หลายทางเราก็โอ้ก็ก็ก็น่าจะใช่อยู่ว่าหรือจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลขรถพาหนะนำโชคก็ได้นะครับดาวเอกสารเด่นอยู่นะ ตามมาตลอดหนึ่งหกสามสามจะมาอีกหรือเปล่าแต่ว่าติดค้างจริงๆถ้ายังไม่ได้ไปแนะอันนี้คือเป็นแนะนำส่วนตัวว่าถ้าใครติดค้างเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆบางคนบอกว่าบางท่านบอกว่าขออธิษฐานให้ให้ให้มีโชคสามตัวตรง แต่ได้สามตัวสลับอย่างนี้ก็ถือว่าก็ถือว่าขอให้มีโชคสามตัวนะ แต่ถูกสามตัวแต่ไม่ถูกสามตัวตรงแต่เป็นสามตัวสลับผมก็ก็ก็ถูกสามตัวอยู่นี่ ก็ต้องถวายไหมก็พิจารณานะครับถ้าไม่เหลือบาปเกินกำลังเราเราก็น่าจะทำ เป็นเรื่องของนามธรรมเราก็ต้องแก้เราก็ต้องทำถ้าทำแล้วมันมันมันไม่ติดค้างมันไม่สบายมันไม่เรียกว่ามันไม่เหลือบาปเกินกำลังเราก็ควรที่จะทำความดีเกิดเกิดเกิดขึ้นจากใจ เรา ทำไปเรารู้หรือไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแต่ผมเองผมมีความเชื่อว่าพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นอ่ะมีอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่แล้วนะครับเทวดามีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงอันนี้เป็นเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อไหมก็เป็นความเชื่อในพระพุทธศาสนาก็ผมเป็นคนที่ค่อนข้างหัวอ่อนนะ หลักธรรมสอนอะไรมานี่ผมก็เชื่อนะพระไตรปิฎก พุทธประวัติเราก็ต้องเชื่อเพราะว่าท่านมีประวัติท่านมีประวัติของพระพุทธเจ้าก็มีจริง ใครจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ใดๆก็แล้วแต่มาดูกันนะครับว่าในไพ่ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหากุมภาพันธ์นี้จะมีข่าวดีอะไร เดือนแห่งความรักเดือนแห่งการลงทุนสิบหกกุมภา และก็เดือนแห่งวันมาฆบูชาหรือเปล่านะครับ หก เก้าใบนะครับเก้าใบโทษทีเก้าใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอาจจะตรงกับบางท่านบางดวงชะตาบางดวงชะตาอาจจะไม่ตรงแต่ผมมีเจตนาดีนะครับอันไหนพลังงานดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับว่าควรที่จะ พิจารณาเอานักละกันนะครับว่าอะไรอะไรดีๆก็ขอให้เป็นประโยชน์เกิดขึ้นนะครับในการเจตนาขึ้นมาทำคลิปขึ้นมานะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แทนแทนแทนสิบดาบการเริ่มต้นใหม่การจบจากสิ่งต่างๆสิ่งไม่ดีสิ่งเก่าๆจบจากจบทิ้งออกไปเอ็ดดำเก้าดำนะครับเปรียบเหมือนว่าดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำสิบดำ ท่านใดคิดจะจบจากหรือเลิกจากวิธีเก่าๆนิสัยที่ไม่ดีเก่าๆความงอแงเก่าๆจบทิ้งไปเคราะห์หมดไปใบแรกขึ้นมาสิบดาบการจบจากการล่มสลายของสิ่งไม่ดีอวิชชาความไม่ดีในในในจิตใจความคิดที่คิดโลภคิดอยากได้นั่นอย่างนี้ที่คิดที่ไม่ ที่ไม่สร้างสรรค์คิดที่ไม่มีมีคุณธรรมมาเบรกอยู่ในใจก็ให้มันจบไปนะครับเงินทองของใช้แค่เมืองมนุษย์นะอย่าไปจริงจังอะไรมากมายมีใช้ตามบุญวาสนาบารมีของแต่ละท่านตายไปเทวดาก็ไม่ได้ใช้เงินนะครับ ผีก็ไม่ได้ใช้เงินนะมนุษย์ใช้เงินแต่อยากได้อยากโลภอยากเบียดเบียนเขาคดโกงเขามาถ้าต้องไปใช้นี่อยู่กี่ภพกี่ชาติละถ้าหนึ่งบาทใช้อยู่เจ็ดภพเจ็ดชาตินี้ผมไม่เอานะผมขี้เกียจใช้ สิบดาบนะครับ การเริ่มต้นใหม่การตายจากสิ่งเก่าๆสิ่งชั่วร้ายตายออกไปจากดวงชะตาท่าน ตายไปแล้วนะ กลายเป็น ตั้งหลักใหม่นะครับท่านจะมีเรียกว่ามีพลังงานที่ดีมีหลักยึดในจิตใจราชินีถือไม้เท้ามุ่งมั่นตั้งใจอันไหนไม่ดีจบทิ้งสละทิ้งออกไปตั้งหลักจะเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่ปีหกแปดเริ่มต้นมาเป็นเดือนที่สองแล้วนะตั้งหลักได้หรือยังถ้าตั้งหลักยังไม่ได้ตั้งหลักใจก่อน ตั้งหลักใจจะไปจับมือที่พุงนะครับพุงใหญ่ไม่ใช่เสื้อมันตัวเล็กนะครับ <laughs> ผ่านมาไอ้โอ้โหราชินีการเงินก็ยังดีอยู่นะมีกองหนุนที่ดียอดเยี่ยมอยู่นะครับราศีสิงห์นะกองหนุนท่านการเงินก็ถือเหรียญไว้อยู่นะค่อนข้างดีสบายๆอย่าคิดมากอย่ากังวลเก้าอันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เก้าอันนี้ก็นายอันนี้ก็เก้า เอดดำก็เปรียบเหมือนสิบดาบมันมันก็สัมพันธ์กันมา ถ้าคิดว่าจะจบก็จบ ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตถ้าอันไหนสละได้ก็สละ ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าไม่ทำไม่เอา คนดี ก็ทำบุญได้ โจรก็ทำบุญได้ คนบาปก็ทำบุญได้คนชั่วก็ทำบุญได้แต่สิ่งเดียวที่คนบาปหรือคนชั่วทำไม่ได้คือการละชั่วหรือละบาปนั่นเอง บางท่านคิดเล็กคิดน้อยคิดมากว่าจะทำหรือไม่ทำนะอยากเป็นการเดินในวิถีที่ไม่ถูกต้องเรื่องความรักเป็นเป็นวิถีซ้อนวิถีที่สามนี้ ไม่เอาไม่ทำ ถ้าความชั่วล่ะไม่เอาไม่ทำ ฮิริโอตัปปะความละอายและเกรงกลัวต่อบาปหิริความละอาย ละอาย ที่ไม่กล้าทำบาปเพราะไม่กลัวไปขโมยเงินคนเขาไปหยิบนั่นหยิบหยิบมากลัวตำรวจจับนี่คือมีมีความละอายกลัวกลัวคนเห็น แต่โอตัปปะสูงกว่านั้นอีก โอตัปปะคือจะในที่ลับหรือที่แจ้งถ้ามีคนเห็นหรือไม่เห็น เราก็จะไม่ทำเราก็คน เราเห็นเรา ฮิริโอตัปปะก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นธรรมะของเทวดาทั้งหลายใครที่เป็นมนุษย์แล้วแล้วมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้งคนจะเห็นหรือไม่เห็นเราก็ไม่ทำชั่วพูดชั่ว เราก็จะไม่ลักและขโมยน้อยเราก็จะเป็นคนที่ดีมีมีความซื่อสัตย์ นะ เราก็จะได้ตายไปแล้วก็เป็นเทวดาแน่นอนในพระพุทธศาสนาท่านเทศสอนยังไงผมก็นำมาชี้แนะนำมาเล่ามาบอกกันเพื่อจะเดินทางให้ถูกต้องนะอย่าคิดมากอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอา อย่าคิดมากความชั่วไม่ต้องทำ เป็นอยู่ตามอัตภาพที่เป็นอยู่ ไม่ได้เบียดเบียนใครไม่เดือดร้อนใคร ไม่ได้ไปสร้างกรรมสร้างเวรกับใครเราก็เป็นคนดีแล้วนะครับ The World ท่านยังมีความโชคดีนะ The World อยากได้อะไรก็จะได้กลางเดือนเป็นต้นไป The World เนรมิตปรารถนาหรือบางท่านที่เจ็บป่วยอยู่ก็ได้นะครับสิบไม่สิบดาวรู้สึกเจ็บป่วยป่วยใจ ทุกข์ก็ทุกข์ใจป่วยก็ป่วยใจป่วยใจไม่พอป่วยกายด้วยหลังจากครึ่งเดือนต้นเดือนแรกผ่านไป กลางเดือนเป็นต้นไปเทวดาล้อมช่อมะกอกเลยครับ The World สำเร็จสมปรารถนาเห็นไหมแอนแน่ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็มีบุญกุศลก็มาคุ้มครองดวงชะตาของท่าน อยากได้อะไรก็เหมือนเนรมิตจับวาง โชคดีหนักหนา สบายสบายเลยนะครับ การเงินเป็นราชินีถือเหรียญหายห่วงเลย การเงินรอคอยอยู่ห้าเหรียญ รอเบิก ใครที่สะสมฝากไว้ในลอตเตอรี่ก็รอเบิกเอา อย่าคิดว่า ไม่ได้ไม่ได้ คิดว่าเป็นการฝากออมไว้ใครที่โชคดีก็เอารางวัลไปก่อน ดวงเราบุญเต็มที่เราก็ค่อยเบิกคืนนะครับ นั่นไงเจ็ดเหรียญห้าเหรียญทุกท่านนะครับ ชาวราศีสิงห์ ครึ่งเดือนหลังการเงินห้าเหรียญเจ็ดเหรียญมีกินมีใช้ แต่ต้นเดือนต้องคิดมากมากมาย ความโชคดีจะหลั่งไหลเข้ามาเองนะครับ ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาเอง เลขรถขึ้นมาอีกแล้ว หนึ่งหกสามสาม จะเป็นสิบหกกุมภาหรือจะเป็นหนึ่งมีนา ไม่รู้นะครับ รู้อย่างเดียวไพ่อะไรออกมาแล้วก็จะพยากรณ์ตามนั้นนะครับ The World ถือว่าดีมากๆ The World สำเร็จสมปรารถนา แต่ถ้าใครอีกมุมนึงติดต่อที่ทางไกลต่างชาติต่างประเทศเมืองนอก ก็ค่อนข้างดี ถ้าไม่ได้ติดต่อใคร ถ้าเชื่อเรื่องบุญกุศลหรือเทวดาเบื้องบนเนรมิตจัดการให้ท่านนี้มีความสำเร็จสมปรารถนาอยู่แล้ว หายห่วงนะครับ ได้ดีแน่นอน มันช่างสัมพันธ์อะไรกันอย่างนี้ นี่ก็คือเซเว่นแปลว่าเลขเจ็ดนะครับ นี่ก็เจ็ดเหรียญทอง Seven of Pentacles นะครับ สัมพันธ์กันก็คือการเงินครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีกินมีใช้อาจจะมีเก็บฝากไว้ด้วยนะ มาเจ็ดเหรียญฝากไว้ห้าเหรียญนะ อย่าบอกให้ใครรู้อุ๊บอิบไปเลย เลขรถจะมาหรือเปล่า หนึ่งหกสามสาม ม้าสีขาว พิจารณานะครับทุกท่านนะ ผมโกโก้พ่อมดน้อยแค่มาพยากรณ์แล้วก็มาแทรกข้อคิดธรรมะให้นะครับ เผื่อเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ถ้าเรามองเห็น ถ้าเรามองในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ถ้ามองในมุมดีมันก็ดีทุกอย่าง เหตุการณ์ที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตเรา การลงทุนไปแล้วที่ยังเบิกไม่ได้ เราก็มองหามุมดีเอาให้ได้ ผมขอยกคำธรรมะข้อธรรมะของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุท่านเทศสอนไว้ว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่เลวอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนที่ดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนค้นหาหนวดเต่า ตายเปล่าเลย ฝึกให้เคย มองแง่ดี มีคุณจริง ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างของสกปรกเราก็มองดู มองให้เห็นคุณค่าว่า ก็ดีนะที่มีของสกปรก มีคนพูดไม่เพราะ อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าคนพูดเพราะเป็นยังไง อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าความสะอาดคืออะไร มองด้วยสัมมาทิฏฐิมองด้วยปัญญา เห็นทุกอย่างรู้เห็นตามความเป็นจริง ถ้าไม่มีคนโลภ ถ้าไม่มีคนขี้โมโห ถ้าไม่มีคนที่พูดไม่เพราะ ถ้าไม่มีคนที่เห็นแก่ตัว เราก็จะไม่รู้ว่าคนที่เสียสละเป็นอย่างไร เราก็จะไม่รู้ว่าคนที่เขามีเมตตาเป็นอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนถ้าไม่มีกลางวันก็มีกลางคืน ก็ไม่เห็นในสิ่งที่แตกต่าง มาอธิษฐานในนี้ เลขประจำตัวของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหาคม ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ ตัวเลขนำโชคของท่านได้แก่อะไรสามใบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ทันทันทัน คิง สอง สอง ขอตัวแทนคิง จีดี หนึ่ง สอง สอง นี่คือตัวเลขนำโชคจะเอาไปทำอะไรก็ตามแต่นะครับ นี่คือเป็นการอธิษฐานพยากรณ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากมายสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เป็นเรียกว่าเป็นกำลังใจที่ดีของช่องโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายที่รับชมจนจบคลิปและไม่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ